สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอม จะมี เรื่องดีๆ มาบอกกับ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพามาดูมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเรียกกันตามท้องถิ่นหลายๆถิ่นนะคะ มีชื่อเรียกว่ามะเขือละคร มะแว้งช้าง หมากแข้งและอีกหลายๆชื่อ แต่ส่วนมากก็จะเรียกว่ามะเขือพวง เป็นพืชที่มีอยู่ทั่วไป ทั้งในอเมริกากลางเม็กซิโก และก็ทวีป อเมริกาใต้นะคะ เป็นพืชที่ทนต่อโรค ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ ยาป้องกันแมลงนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะนำเรื่องดีๆ มาบอกกับเพื่อนๆนะคะ สำหรับบ้านเรารู้จักมะเขือพวง กันมานาน นิยมเอามาทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะคะ แกงป่า แกงคั่วปลาไหล แกงเขียวหวาน แกงเนื้อ หรือว่าน้ำพริกกะปิและอีกหลายๆอย่างนะคะ ส่วนสรรพคุณของเขา ก็คือ จะมีสาร สลาโซดินนะคะ ในมะเขือพวงจะช่วย ต้าน มะเร็งได้ นะคะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระในมะเขือพวง ช่วยป้องกันความเสื่อม และช่วยชะลอวัย ได้เป็นอย่างดีนะคะ ที่บอกมานี้ก็คือเป็นส่วนของผล ของมะเขือพวงนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาบอกในส่วน ที่เป็นผลหรือว่า ในส่วนที่เป็นมะเขือพวงนะคะ นี่ อันนี้ที่บอกมาคือในส่วนที่เป็นในทางที่ดีนะคะ จะมีสรรพคุณ ที่ดีอีกส่วนหนึ่งก็คือรากของเขานะคะ นำมาต้ม ช่วยป้องกัน ภาวะเลือดแข็งตัวได้นะคะ คือในทุกส่วนของมะเขือพวง ทั้งต้น ใบ ราก ผล ดอก มีสรรพคุณดี มากนะคะ แต่ส่วนที่เป็นโทษ ก็มีนะคะ เรามาเรียนรู้ กันนะคะว่าเขามีโทษแบบไหนและอย่างไรนะคะ โทษของเขา คืออาจจะไม่มีใครรู้หรือว่าได้สนใจเลยนะคะ เพราะว่าใครๆก็จะพูดแต่ว่า มีคุณลดเบาหวานต้านมะเร็ง ชะลอวัยแก้ความดันอะไรประเภทนี้นะคะ แต่หยุดฟังสักนิดนึงนะคะว่าเขามีโทษเหมือนกันนะคะ ผู้ที่ เป็นโรคอยู่บางชนิดนะคะ ที่ไม่สมควรที่จะกินมะเขือพวงนะคะ เพราะว่ามะเขือพวงมีสารโซลานีน ซึ่งเป็น อัลคาลอยด์นะคะ ผู้ที่เป็นโรคไขข้อควรหลีกเลี่ยง ในการกินมะเขือพวงนะคะ ฟังให้ดีนะคะ ผู้ที่เป็นไขข้ออักเสบคือเข่าเสื่อมกระดูกเสื่อมประเภทนี้นะคะ ไม่สมควรที่จะกินมะเขือพวงนะคะ เพราะสารนี้อาจจะ ทำให้ เกิดความ ไม่สมดุลของแคลเซียมในร่างกายของเรานะคะ ถึงจะอร่อยแต่ทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ นี่คือมะเขือพวงของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เป็นพืช ผักสวนครัวรั้วกินได้ ปลอดภัยจากสารเคมีทุกชนิดนะคะ รับประกันคุณภาพโดยบ้านไร่วังพยอมนะคะ ว่าไม่มีสารพิษแน่นอนนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกสรรพคุณของมะเขือพวง แล้วก็ โทษ ของมะเขือพวงเช่นกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเริ่มแปรปรวน หลายๆที่แล้วนะคะ